สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ด ต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ครับ ร้อยตำรวจตรีสุขสันต์ พิชัย นายกสมาคมเครือข่ายนักสื่อสารชุมชน ร่วมประชุมโครงการสื่อถึงมือ ใจถึงใจ ห่วงใยชาวเพชรบูรณ์ ภาคีเครือข่ายด้านควบคุมยาสูบต้นแบบ ที่ห้องประชุมพระราชปริยัติบัณฑิต อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ โดยมีดร.วาทการ ศรีธรราช รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดการประชุม สำหรับภาคีที่เข้าร่วมประชุมประกอบไปด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์หรือสพม.เพชรบูรณ์ ผู้แทนสคร2พิษณุโลก ผู้แทนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ท้องถิ่นจังหวัด ภาคประชาคมสื่อมวลชน องค์กรงดเหล้า ผู้แทนประธานสหวิทยาเขต สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักงานการประถมศึกษาเพชรบูรณ์ทั้ง 3 เขต ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดจำนวน 6 แห่ง สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด โรงเรียนพระปริยัติธรรมจำนวน 2 แห่ง ซึ่งในการประชุมในครั้งนี้เป็นการสร้างความเข้าใจกับภาคีเครือข่าย ในการขับเคลื่อนสถานศึกษา โรงเรียนปลอดบุหรี่ปลอดเหล้า เพื่อลดนักสูบนักดื่มหน้าใหม่ในระดับจังหวัด ให้ครอบคลุมกับบทบาทหน้าที่ และสอดคล้องกับบริบทการทำงานของแต่ละหน่วยงาน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ต่อไป
ปุ๋ยตามงกุฎ ปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด